เสื้อไหล่ตกถ้าต้องการเก็บขึ้นอยู่ที่ สาม นิ้วสามารถทำได้ไหมคำตอบคือไม่ได้เลยค่ะ ถ้าหากว่าเก็บขึ้นมากขนาดนี้ค่ะ เราจะไม่สามารถที่จะเย็บแขนนะคะ กลับเข้าไปเหมือนเดิมได้ คลิปนี้เป็นการตอบคำถามนักเรียนในคอร์สนะคะ เดี๋ยวอันจะอธิบายถึง วิธีการแก้ไขแล้วก็ข้อแตกต่างหรือว่าข้อจำกัดนะคะ ว่ามันมีอะไรบ้างถ้าหากว่าเรานะคะ ต้องการที่จะเก็บบ่าขึ้นนะคะคำถามของนักเรียนก็คือถ้าหากเราค่ะต้องการจะเก็บบ่าขึ้นนะคะ อยู่ที่ สาม นิ้วเวลาที่เราวัดนะคะก็คือวัดจากบ่าเดิมนะคะ ขึ้นไปค่ะอยู่ที่ สาม นิ้ว ตำแหน่งนี้ค่ะ เราสามารถเย็บแขนนะคะ กลับขึ้นไปได้ไหมคำตอบคือไม่ได้นะคะ ไม่ได้อย่างเด็ดขาดเลย เนื่องจากว่าวงแขนของตรงนี้ค่ะ ความกว้างนะคะ สมมติว่าเราวัดได้นะคะ อยู่ที่ เก้า นิ้วนะคะ และทีนี้ค่ะ ถ้าหากว่าเราค่ะ วัดขึ้นไปอยู่ที่ สาม นิ้ว แล้วเราค่ะทำการตัดคว้านนะคะ เป็นเส้นนี้เห็นไหมคะว่าความกว้างของตรงนี้ค่ะ กับตรงนี้ค่ะ มันไม่เท่ากันนะคะ ฉะนั้นน่ะมันไม่สามารถที่จะเย็บแขนตรงนี้นะคะ เข้าไปประกบกับวงแขนใหม่ที่เราตัดคว้านได้นะคะ เนื่องจากว่ามันกว้างกว่ามากๆเลย เต็มที่นะคะ อันให้นะ เวลาที่เราจะเก็บบ่าขึ้นนะคะ ถ้าหากว่าไม่เก็บอกเข้านะคะ ทำได้เต็มที่แค่หนึ่งนิ้ว คือเป็นตำแหน่งประมาณอย่างนี้นะคะ หนึ่งนิ้วเท่านั้นค่ะ อันนี้เป็น ข้อจำกัดนะคะ เวลาที่เราจะเก็บบ่าขึ้นอย่างเดียว ตรงนี้ค่ะ เต็มที่นะคะ อันให้แค่หนึ่งนิ้วเท่านั้น แบบนี้ค่ะ ทรงไม่เสียนะคะ แล้วก็หลังจากที่เราค่ะ ตัดคว้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วงแขนตรงนี้เย็บประกบกลับเข้าไปได้ค่ะนะคะ อันนี้ก็คือเป็นข้อจำกัดของการเก็บบ่านะ แต่ทีนี้ค่ะ ย้อนกลับมาเรื่องของสามนิ้วที่นักเรียนถามเข้ามาเนาะ ก็คือถ้าเกิดเขาค่ะต้องการที่จะเก็บตรงนี้นะคะ ขึ้นมาอยู่ที่สามนิ้วจริงๆทีนี้ค่ะ เราเนี่ยก็จะต้องแจ้งลูกค้าก่อนว่า ถ้าหากเขาต้องการเก็บบ่าขึ้นมากขนาดนี้นะคะ ถึงสามนิ้วเราค่ะจำเป็นจะต้องเก็บด้านข้างลำตัวนะคะ เข้าด้วย เนื่องจากว่าวงแขนค่ะ มันจะได้เล็กลงนะคะ ถ้าหากว่าเขาต้องการเก็บบ่าเข้านะคะ อยู่ที่สามนิ้ว เก็บบ่าตรงนี้สามนิ้ว เราค่ะจำเป็นจะต้องเก็บอกตรงนี้นะคะ เข้าสองนิ้วนะคะ นะคะ พอเก็บอกเข้าสองนิ้วเสร็จเรียบร้อยค่ะ ตรงเนี้ยสามนิ้วได้ เพราะว่าพอหลังจากที่เราค่ะตัดคว้านเสร็จแล้วเสร็จแล้วนะคะ วงแขนตรงนี้กับตรงนี้ค่ะ มันจะใกล้เคียงกัน มันสามารถเย็บกลับเข้าไปได้นะคะ แต่ถ้าเกิดเขาบอกว่าสองนิ้วนะคะ มันมากไป สองนิ้วมันมากไปนะคะ ขอแค่หนึ่งนิ้วก็พอ ถ้าสมมตินะคะ หนึ่งนิ้วเราวัดมาจากตรงนี้ค่ะ หนึ่งนิ้ว ถ้าเขาบอกว่าตรงนี้นะคะ เขาเก็บได้เต็มที่แค่หนึ่งนิ้วเท่านั้น ฉะนั้นค่ะ เราต้องแจ้งลูกค้าเลยว่า ถ้าลูกค้าต้องการเก็บอกเข้าหนึ่งนิ้ว บ่าตรงนี้ค่ะ เรานะคะ เก็บได้เต็มที่แค่สองนิ้วเท่านั้น ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ได้แค่สองนิ้วเท่านั้น อันนี้ค่ะ เป็นข้อจำกัดเนาะ แล้วก็ทุกๆอย่างค่ะ เวลาที่เราแก้ไขงานให้ลูกค้าเนี่ย เราค่ะจะต้องเป็นคนดูโครงสร้างแพทเทิร์น แล้วก็แจ้งลูกค้าให้ทราบตั้งแต่แรกอย่างชัดเจนนะคะ ว่ามันมีข้อจำกัดแบบไหน หลังจากแก้นะคะ มันเป็นแบบไหนนะคะ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยบางทีเขาก็ไม่ได้ทราบโครงสร้างแพทเทิร์นเนาะ ซึ่งเราค่ะจำเป็นจะต้องทราบ แล้วก็ดูโครงสร้างให้ให้เคลียร์ก่อน แล้วก็แนะนำวิธีการแก้ไข แล้วก็บอกข้อจำกัดเขาไปเนาะว่าเต็มที่ค่ะ มันได้แค่ประมาณไหน ในการที่เราคุยกับลูกค้านะคะ เราก็ต้องเอ่ แจ้งให้ลูกค้าให้เคลียร์ค่ะ ลูกค้าก็จะได้เข้าใจตรงกันนะคะ เพราะหลังจากที่แก้มาแล้วค่ะ ถ้าเกิดว่าตามใจลูกค้ามากๆ หลังจากแก้เสร็จแล้ว งานออกมาไม่โอเค งานเสียค่ะ เดี๋ยวทีนี้จะเป็นปัญหาทีหลังนะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีการในการเก็บบ่าขึ้นนะคะ แล้วก็มีข้อจำกัดต่างๆนะคะ ตามที่อันได้อธิบาย โอเคเนาะ ก็เอาวิธีการนะคะไปปรับใช้ได้เลยค่ะ